สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับผมอยู่ที่บ้านท่าม่วงนะครับอำเภอรัตนวาปีนะครับพี่น้องมื้อนี้มาไก่แน่เนาะนี่นะครับพาหมูมาเฮ็ดธุระก็เลยแวะมานะครับมาชมบรรยากาศริมโขงที่ บ้านท่าม่วงนะครับรัตนวาปีนะครับตรงออกพรรษานี่ มองนี่จะเป็นที่ที่คนมาเมืองบั้งไฟพญานาคหลายนะครับช่วงออกพรรษานะครับเมื่อวันออกพรรษานี่นะครับเออ มื่อนี้ถ้าเป็นมื้อนั้นเนี่ยเขาก็เข้าไปได้ดอกในพื้นที่นี้ <laughs> เพราะว่ารถจะเต็มรถจะแน่นนะครับอันนี้ก็พามาชมบรรยากาศก่อนนะครับก็จะเป็นบันไดขั้นๆเนาะนี่นะครับ น้ำโขงทั้งพุ่นทั้งพุ่นก็จะเป็นป่านะครับเห็นเป็นเมืองแน่จากนอยอยู่นะครับทางฝั่งลาวเนาะ นี่ เออผมก็เพิ่งได้มานะครับเพิ่งได้มาเห็นเนาะทางฝั่งนี้นะครับก็ คล้ายๆกับพลพิสัยนะครับพี่น้อง อ่านะครับแต่ว่าขั้นไปท่าปากคาดนี่ จะเป็นเกาะกลางน้ำนะครับจะมีเกาะนะครับถ้าถ้าที่เอ่อ น้ำโขงตรงปากคาดนะครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอารูปให้มึงอีกเทื่อหนึ่งนะครับเมื่อนั้นถ่ายคลิปไปอยู่เนาะนะครับอ่ะแล้วก็มื้อนี้จะเป็นวันพิเศษยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของอ่าในหลวงรัชกาลที่สิบของเรานะครับแล้วก็ อ่า ทุกหน่วยราชการก็จัดพิธีถวายพระพรนะครับแล้วก็ตอนกลางคืนนี่จะมีพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรนะครับอ่าเนาะที่รวมพลกันที่ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอแล้วก็อ่าเป็นจะเป็นหน้า ศาลากลางจังหวัดเออหรือว่าจะเป็นตรงที่ที่จังหวัดกำหนดให้นะครับพี่น้องอ่ะก็ อ่าเป็นเรื่องราวของนี่จะเป็น ข้าราชการพ่อค้าประชาชนรัฐวิสาหกิจหน่วยงานต่างๆนะครับก็จะเป็นมีตัวแทนไปจุดเทียนชัยตอนกลางคืนเนาะพี่น้องก็จะประมาณ หกโมงนี่แหละครับหกโมงเดี๋ยวจักหน่อยก็จะเริ่มพิธีนะครับแล้วก็ ร้านอาหารนี่เปิดได้แต่ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับผับบาร์ให้ปิดหมดนะครับเออก็ถือว่าเป็นมื้อ สำคัญอีกมื้อหนึ่งของปวงชนชาวไทยนะครับอ่าเป็น วันคล้ายวัน อ่าวันคือก็คือเป็นวัน เฉลิมพระชนมพรรษานะครับเดี๋ยวจะว่าเอาถึงเนาะเออของอ่าของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับก็เลย เป็นมือพิเศษแบบนี้เนาะนะครับเอาตอนนี้ก็ให้เมืองบรรยากาศนี่ที่บ้านท่าม่วงนะครับอำเภอรัตนวาปีนะครับหลายๆคนก็เป็นไทยรัตนวาปีเขาติดต่อติดตามเพจพลพิสัยบ้านเฮากับขอบพระคุณหลายๆนะครับแล้วก็เออพามาชมบรรยากาศบ้านท่าม่วงเด้อมานี่เด้อนะครับพี่น้องแล้วก็ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุน รายการของเรานะครับรายการเนี่ยคุยข่าวเว้ากันไปนะครับ <laughs> ขอขอบพระคุณห้างทองลูกชายแม่ประเทืองนะคะพี่น้องคิดถึงทองคำแท้ๆสวยๆนะครับ รายใหม่ๆจากเยาวราชคิดถึงห้างทองลูกชายแม่ประเทืองนะครับอยู่เยื้องๆกับบกสพลพิสัยนะครับพี่น้องแล้วก็อีกหนึ่งร้านในเครือนะครับจะเป็นร้านห้างทองแม่ประเทืองสามโดยเจ๊นำนะครับอยู่ที่บิ๊กซีอัศวรรณพลพิสัยนะครับอยู่ในห้างบิ๊กซีเลยนะครับแล้วก็เปิดจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับตั้งแต่เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับนี่พิเศษเลยนะครับเป็นร้านที่ปิดค่ำที่สุดแล้วกับวันอาทิตย์กับบ่ปิดนะครับไปใช้บริการกันได้นะเนาะซื้อขายแลกเปลี่ยนจำนำทองนะครับที่ห้างทองแม่ประเทืองสามบิ๊กซีอัศวรรณพลพิสัยนะครับขอบพระคุณนะครับนี่ แล้วก็ขอบพระคุณผู้สนับสนุนอีกหนึ่งนะครับจะเป็นร้านอาหารเออร์เบอรี่นะครับจะเป็นร้านชาบูชาบูเนาะพี่น้องอ่าคนที่ชอบจิ้มจุ่มสไตล์ญี่ปุ่นเกาหลีนะครับจะมีร้านเออร์เบอรี่นะครับอาหารอร่อยราคาไม่แพงนะครับบรรยากาศดีนะครับอยู่ตรงวัดหลวงซอยสิบเอ็ดนะครับหรือว่าซอยสองนางนะครับเข้าไปได้เลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่ะร้านเออร์เบอรี่นะครับขอบคุณนะครับถ้าเกิดว่า อ่า ลูกค้าที่ไปใช้บริการแล้วตอนนี้ถ้าบอกว่ามาจากเพจพลพิสัยบ้านเฮาโอ้เมืองจากเพจมานะครับเพื่อนบอกลด สิบเปอร์เซ็นต์ แมนบอลนะครับคือว่าทางร้านลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเฉพาะค่าอาหารนะครับอ่าที่ร้านเออร์เบอรี่นะครับถ้าบอกว่ามาจากเพจพลพิสัยบ้านเฮานะครับนี่นะครับแล้วก็อีกหนึ่งร้านพิเศษนะครับจะเป็นร้านฮักนะภูกระแตนะครับจะเป็นอ่าจะเป็นร้านหมูกระทะกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่น้องแล้วก็มีมีเนื้อเมนูเนื้อลาบต้มก้อยเนื้อนะครับแล้วก็เมนูปลาน้ำโขงนะครับปลาน้ำโขงแท้ๆเนาะแซ่บๆเลยนะครับบรรยากาศดีๆที่ร้านฮักนะภูกระแตนะครับ ลงเนินภูกระแตไปนะครับผ่าน ด่านตรงภูกระแตลงเนินไปอยู่ซ้ายมือนะครับพี่น้องถ้าเกิดไปจากพลพิสัยเนาะนะครับมาจากหนองคายก็จะอยู่ขวามือนะครับพี่น้องฝากไว้ด้วยจ้ากับร้านฮักนะภูกระแตนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณร้านเจ๊พรนะครับลูกชิ้นเจ๊พรจ้าลูกชิ้นเจ๊พรลูกชิ้นแม่น้องพลอยนะครับลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูแซ่บๆนะครับเป็นอ่าของดีของแซ่บเมืองพลพิสัยเลยนะครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่มีโรงงานอยู่นี่เนาะราคาบ่แพงนะครับพี่น้องอ่าสนใจก็ไปแวะชมเลือกกันก่อนได้นะครับเพราะว่ามีหลายอย่างนะครับเออทั้งแฮมทั้งชีสทั้งปูอัดทั้งไส้กรอกโอ้มีหลากหลายยี่ห้อนะนะครับเพิ่นทั้งทั้งเฮ็ดเองทั้งรับมาขายนำนะครับในราคาพิเศษเนาะแผงเพิ่นก็อยู่ที่ตลาดชอเจริญตลาดสดประจำอำเภอบ้านเรานะครับอ้าววันนี้ก็ต้องลาไปก่อนเนาะกับวิวสวยๆของบ้านท่าม่วงนะครับอำเภอรัตนวาปีนะครับผม อยู่ใกล้ๆกับพลพิสัยบ้านเฮานี่เลยจ้าสวัสดีครับ สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับอยู่ที่บ้านท่าม่วงนะครับ อำเภอรัตนวาปีนะครับพี่น้องที่ว่าเพิ่นมาเมืองวังไฟพญานาคกันในหลายกะ จะมาเมืองอยู่นี่เนาะนะครับถ้ามารัตนวาปีนะครับผมก็เพิ่งเคยเข้ามานะครับมีแต่ผ่านตัวอำเภอด้านนอกนะครับเส้นที่ติดถนนใหญ่เนาะ เพิ่งได้เข้ามา ริมโขงนะครับอ่า อำเภอรัตนวาปีนี่ริมโขงตัวอำเภอจะไม่ได้ติด กับริมโขงเลยนะครับแต่ต้องแยกมานี่อันนี้จะเป็นบ้านท่าม่วงนะครับพี่น้อง ก็เป็นที่กั้นตลิ่งพังคือจังคล้ายๆกับพลพิสัยบ้านเฮานะครับ แต่วันนี้เขาจะเฮ็ดเป็นขั้นขั้นขั้นบันไดเนาะ นี่แล้วก็เมืองแบบเออคือจังทางพุ่นจะ เป็นป่าเป็นทุ่งโล่งๆเนี่ยนะครับ คือ แบบอืมริมโขง เมืองลาวจะอีกแบบหนึ่งกับที่เขาเขาเห็นตรงข้ามบ้านเฮาเนาะนะครับ นี่ อ่านี่นะครับ บรรยากาศดีดีครับมื้อนี้ นี่แล้วก็ เห็นเรือไกลๆนั่นจะเป็น สถานีเรือ อำเภอรัตนวาปีนะครับเออจะเป็นนรขเนาะนรขรัตนวาปีนะครับ อ่านี่ อืม มือออกพรรษาก็จะเต็มนี่แหละครับอ่าหลายๆคนที่ว่าอยากเห็นบั้งไฟพญานาคขึ้นหลายๆก็จะมาเมืองแถวนี้เนาะส่วนมากนะครับ ช่วงหลังๆ หลายปีที่ผ่านมาก็จะมาเมืองอยู่รัตนวาปีเลยไปน้ำเปแน่นะครับ เพราะว่าทางในเมืองพลพิสัยนี่ อ่าบั้งไฟพญานาคบ่ค่อยขึ้นนะครับ ช่วงปีหลังๆเนาะแต่ว่าก็ขึ้นให้เห็นอยู่นะครับ ได้ขึ้นให้เห็นอยู่แล้วก็ ถือว่าเอา อ่าลองรุ่นว่าปีนี้เขาสิได้จัดงานบ่นะครับ หรือว่า จะคนจะมาเมืองหลายบ่นะครับเออช่วงออกพรรษาปีนี้เนาะนะครับ หลายๆคนบ้านอยู่รัตนวาปีก็เอาพามาเมืองละเด้ออยู่ท่าม่วงนะครับผม หมู่พาแวะมาเนาะบ่ซั่นก็บ่รู้นะครับเฮาผมก็บ่รู้พื้นที่บ่รู้ ว่าหม้องใดอยู่ตรงใดนะครับนี่ บรรยากาศดีๆนะครับ โอ้อากาศดี เงียบสงบดีนะครับได้เป็นบ้านท่าม่วงนะครับ พอเข้ามาจากถนนใหญ่เนี่ยก็ลึกพอสมควรอยู่นะครับจาก สามสี่กิโลอยู่นะครับ อยู่ที่บ้านท่าม่วงนะครับอำเภอรัตนวาปีครับ